โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Idle Hero ใน อี พี ที่ สอง อ่า ก็สำหรับ อี พี นี้เราจะมาตีด่านแล้วก็มารับ อ่า โค้ดที่ อ่าสำหรับมือใหม่หรือ ไอ ดี ใหม่จะได้รับนะ ก็คือคัมภีร์ สี่สิบ อัน อ่า ต้องผ่านด่านเกาะที่สามของ อ่า ด่านที่สิบ หรือ สามทับสิบ อ่า อ่ะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็ อ่า เร่งความเร็วคลิปไป อ่ะ โอเค ไหน เรามาแวะเปิดสกอร์กันเล่นดีกว่า อ่า ที่เราได้มาจาก อ่า คลิปก่อน อ่า ก็คือโค้ดสองโค้ดที่ผมแจกไปนะ เออ อ่า เรามาดูกันว่า ไอดีเราจะเกลือขนาดไหน อ่า หรือว่าจะดวงดีนะ เออ ก็ห้าดาวแตกไปแล้วสองตัว สามตัว มาแตกอีกเปล่า ไม่แตกว่ะ อ่า เหลืออีกสามสิบ เอาแตกไปอีกหนึ่ง เอาได้อีกเปล่า เอาได้มาอีกหนึ่ง อืม แตกเยอะนะ ก็ อืม เอาอีก โอ้ ก็หมดละ อ่า อืม ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่คุ้ม อ่า ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าห้าดาวแตกก็ อ่า เยอะ อืม แล้วก็สี่ดาวก็ อ่า เยอะพอสมควร ก็ที่มันแจกมา เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอก เพราะเราจะเอาไป ไอ้นี่ อ่า เอาไปอะไรอะ เอาไปเป็น เครื่องสังเวย เพราะว่าเรามีตัวหนึ่งที่จะต้องปั้นแล้วเป็นตัวแบกสลับ ไอ ดี อ่า ผู้เริ่มใหม่ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้านะ เออ เราจะมาบอกเลย ไม่ก็ส่งท้ายคลิปมา เออ มันจะมีต่อ อ่า ภารกิจ อ่า หรือ quest บทบาท อ่า ที่เราเล่นไป มันจะมีตัวหนึ่งที่แจกแล้วเป็นตัวที่จะแบกเราหรือเป็นตัว อ่า อัพดาวได้ง่าย อ่า เป็นตัวที่อัพดาวได้ง่าย อ่า ก็ต้องรอกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า จะมาพาปั่นแน่นอน เอาละ มาตีด่านกันต่อ ก็จะกอคลิปให้เร็วแบบยาวๆไปเลยแหละ อ่า ส่วนภารกิจแนะนำที่มันจะมาอีก อ่า ข้างหน้าก็จะกอคลิปไปเลยแล้วกัน อ่า ไป โอเคก็จบกันไปสักทีนะเออฟาร์มจนมือแสกกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเท่านี้เราก็สามารถใส่โค้ดได้แล้วนะอ่าสำหรับโค้ดของขวัญก็คือ ไอ เอช เจ็ดเจ็ดเจ็ด อ่าเราสามารถใส่แล้วก็รับของได้เลยจะเป็นคัมภีร์ สี่สิบ อันอ่านี่เราก็ รับมา มาหลังจากรับมาเสร็จแล้วเราก็ จะมาเปิดสกอลเล่นนะเออก็ตอนนี้ก็เคลียร์แบบ มอนที่อยู่คลังเต็ม แบบเกลือเกลื่อนกันออกไปก่อนนะเออเพราะว่าจะได้สุ่มกันง่ายเออเพราะว่าเราก็งบ ไม่ค่อยมีอ่าที่จะบวกอ่าอะไรอะ บล็อกของเก็บอ่าการเก็บมอนนะเออก็ยังไม่เยอะก็เคลียร์ไปเออแล้วก็ไปสุ่มกาซากัน โอเคก็เป็นไงบ้างครับอืมก็เห็นความเกลือไปแล้วนะเออก็ประมาณนั้นแหละ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนปิดคลิปเรามาทำอ่าภารกิจ อ่าตามอ่าบทที่เขามอบให้แล้วกันนะเออก็ ใคร ที่ อ่าเริ่มต้นใหม่อ่าแนะนำให้เล่นอ่า quest บทบาทนะเออก็คือแต่ละบทแต่ละบทไปอ่ะทำไปมันไม่ยากหรอกนะสำหรับอ่าภารกิจอ่าตอนแรกๆอ่ะมันไม่ยากอะไรเลย อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นภารกิจหรือบทบาทที่สำคัญในแต่ละ ไอ ดี ก็คือจะเป็นตัวที่ อ่าจะแจกมอนใช่ไหมอ่ามอนที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ผม อ่าเกริ่นไว้ตอนอ่าต้นคลิป หรือเปล่าวะหรือ อี พี ก่อนเนี่ยเออที่บอกว่ามันจะมีมอนที่ อ่าแบกเราได้ก็คือเจ้าตัวนกเมื่อกี้เนี่ยอ่า ก็ ทำ quest แล้วเอามาให้ได้นะเพราะว่าอ่าจะเป็นตัวที่ เราจะ ใช้ในการปั้นเป็นดาวแล้วก็เป็นตัวแบกทีมของเราอ่าส่วน ล่างๆอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้ภารกิจ อันแรกอ่ะอ่าตอนแรกที่ผมทำอ่ะมันจะงงอ่าก็คือไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ ผมจะบอกอย่างนี้เลยไอ้ภารกิจอันแรกก็คือมันจะให้หาเพื่อนแล้วส่งหัวใจให้ครบห้าคนใช่ไหมอ่าเราก็พิมพ์ไปในแชทโลกว่าแอดมีที่ผมอ่าทำไปในช่วงเมื่อกี้เนี่ยอ่าก็ทำตามที่ผมแบบนั้นเลยแล้วก็รอรับแอดแล้วก็ส่งหัวใจอ่าให้ครบห้าครั้งก็ภารกิจจะเป็นอันสิ้นสุดอ่าแล้วก็จะได้รับ อ่ามอนมาแต่เราต้องเคลียร์ให้ครบทั้งสี่อ่าภารกิจนะเออก็จบคลิปเพียงแค่นี้ ก็จะประมาณนั้นแหละนะเออก็ไปละบาย